ต่อไปค่ะ มาดูหมายเหตุนิดนึงเขาบอกว่าในกรณีที่ควรยุติว่าตัดเมื่อไหร่นะคะ เราจะยุติก็คือว่าอย่างเมื่อกี้เราแม่สุดท้ายที่เราใช้ตัดคือแม่ 11 ถูกไหม เราก็ดูว่าอย่างโจทย์เมื่อกี้ค่ะกำหนดไม่เกิน 50 นะคะ ดังนั้นจริงๆใช้แม่ 7 ก็พอเห็นไหม7 7 49 ก็คือยกกำลังสองแล้วไม่เกินที่กำหนดให้นะคะ ถ้าไม่เกิน211 เราใช้แม่ 11 ไม่เกิน 169 ใช้แม่ 13 ไม่เกินอะไรคะ 297 ใช้ตัดถึงแม่ 17 นะคะ ไม่เกิน 361 ตัดใช้แม่ 19 ลักษณะประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูโจทย์แบบฝึกหัดนะคะ ข้อ 1 จงหาจำนวนเฉพาะที่อยู่ระหว่าง 1 ถึง 100 นะคะ ดังนั้นก็คล้ายๆเมื่อกี้เลยนะคะ เริ่มต้นที่ตัดที่ 1 นะคะ 2 เป็นจำนวนเฉพาะดังนั้นเราจะตัดตัวที่ 2 หารลงตัวทั้งหมดก็คือเลขคู่นะคะ ดังนั้นตัวไหนลงท้ายด้วย 2 4 6 เราตัดทิ้งให้หมดเลยนะคะ 6 8 ลงท้ายด้วย 0 2 หารลงตัวไหม 2 หารลงตัวนะคะ ต่อไป 3 ตัวที่ 3 หารลงตัวก็คือ 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30 เป็น 30 31 เป็น 33 32 เป็น 36 36บวก3ได้ 39 39บวก3ได้ 42 42บวก3ได้ 45 45บวก3ได้ 48 48บวก3ได้ 51 51บวก3ได้ 54 54บวก3ได้ 57 57บวก3ได้ 60 60บวก3ได้ 63 63บวก3ได้ 66 66บวก3ได้ 69 นะคะ 69บวก3ได้ 72 72บวก3ได้ 75 นะคะ 75บวก3ได้ 78 78บวก3ได้ 81 81บวกอีก3ได้ 84 84บวกอีก3ได้ 87 87บวก3ได้ 90 90บวกอีก3ได้ 93 93บวก3ได้ 96 96บวกอีก3ได้เท่าไหร่คะ 99 หมดแล้วแม่ 3 นะคะ ต่อไปแม่ 4ต่อไปถัดจาก 3 ก็เป็นอะไรคะ 5 เห็นไหมดังนั้นตัวที่หารด้วย 5 ลงตัวก็คือลงท้ายด้วย 5 กับ 0 ก็ตัดไปต่อไปเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปก็เป็น 7 7ก็เป็น 7 1 7 7 2 14 7 3 21ไปแล้ว7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49ตัด49ออกนะคะ7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77ตัด77เนาะ72เป็น84หมดแล้วทำยังไงบวก84บวก7นับ1 2 3 4 5 6 7ตัด91ออกนะคะนับไปอีก1 2 3 4 5 6 7หมดแล้วนะคะต่อไปแม่11เมื่อกี้เราบอกแล้วว่า เมื่อกี้ไม่เกิน49ถึงแม่7ใช่ไหมดังนั้นเมื่อกี้211เราตัดถึงแม่11พอนะคะเพราะว่า100ใช่ไหมคะ ต่อไป11 11ก็คือ11 1 11 11 2 22เห็นไหมคะแม่11เราตัดไปหมดแล้วดังนั้นจำนวนที่เหลือก็จะเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดนะคะ นักเรียนก็ไปดูว่าจำนวนถึง1ถึง100มีจำนวนเฉพาะกี่ตัวก็นับดูนะคะมีอะไรบ้างก็เขียนมาเนาะ เดี๋ยวไปต่ออีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ